ไม่เสี่ยงเป็นอัมพาตใบหน้าด้วย 4 สิ่งนี้ ทุกคนก็คงรู้จักอัมพาตใบหน้ากันแล้วใช่ไหมครับ ที่มันตาตก ปากตก หน้าเบี้ยวไปเลยครับ สาเหตุนะครับก็มีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นความเครียดนอนดึกหรือว่าเกิดจากไวรัสบางตัวก็ได้ ไม่ว่าจะยุคไหนๆเราก็เสี่ยงเป็นโรคนี้ทั้งนั้น เราไปดูวิธีป้องกันกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับขจัดความเครียดตัวเองให้ดีๆนะครับ ถ้าเราเครียดสะสมจนกระทั่งตากระตุก ปากกระตุก มุบมิบแล้วเนี่ย เตรียมตัวไว้เลยครับ เสี่ยงแล้ว ดูแลจิตใจตัวเองได้แล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับ กินน้ำ1แก้วทุก1ชั่วโมง เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นยาชั้นหนึ่งเลย 3นอนดึก นอนดึกนะใช้ย่อยเลย รีบปรับนะครับแล้วอย่างสุดท้ายฝึกกล้ามเนื้อใบหน้าไว้บ้างนะครับ ไม่ต้องซีเรียสว่าจะผิดจะถูกนะครับ อาจจะขยับหน้าไปมาแบบบ้าๆบอๆก็ได้ อย่างเช่น ขยับขึ้น ขยับลงอ้อทางนี้ทางนี้ทางนี้ ขยับหลับตาทำยังไงก็ได้ครับทำให้หน้ามันขยับรอบๆเนี่ย หรือถ้าไม่ชอบขยับหน้าขยับตาเนี่ยก็นวดเอาก็ได้ครับ ใช้อุ้งมือนะนวดไปให้หมดเลย นวดบนหัว นวดหน้าผาก นวดขมับ นวดแก้ม นวดปาก นวดคิ้วนวดอะไรก็นวดไปเลยครับ เอาให้มันทั่วเนี่ย มันก็ได้รับการบริหารแล้ว เป็นไงกันบ้างครับ 4 อย่างนี้ทำไม่ยากใช่ไหมครับ แค่ทำตามนี้เราก็ไม่เสี่ยงเป็นอัมพาตใบหน้าแล้ว ให้หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว แล้วก็เสียบุคลิกไปเลย โอเค วันนี้ผมมานนท์ไปก่อนนะ สวัสดีครับ